เรียกว่างานนี้ก็ทำเอาแฟนๆยิ้มแก้มแตกเขินตามกันทั้งไลฟ์เลยทีเดียวค่ะ
กับโมเมนต์สุดน่ารักของกันนภัทรและฐิสาที่ต้องบอกว่าตอนนี้กัปตันเขาก็เดินเครื่องแรงมากๆค่ะ โดยในไลฟ์ของฐิสาในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา กันก็เข้ามาให้กำลังใจฐิสาในไลฟ์พร้อมทั้งคอมเมนต์น่ารักน่ารักส่งของขวัญให้ฐิสาแบบรัวๆ ทั้งยูนิคอร์นสิงโตปลาวาฬเปย์แบบไม่มีแผ่ว เรียกว่าเติมเงินมาเพื่อเธอคนเดียวค่ะ คลิปนี้ก็รวบรวมโมเมนต์ความน่ารักช่วงที่กันเขาเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับฐิสา และความเปย์ที่อยากให้สาวชนะ ก็ทำเอาแฟนๆฟินไม่ไหวค่ะ
เหมือนเหมือนที่นี่เหมือนพายุมาทุกวันเลยค่ะ
อ๋อ ขอบคุณใจส้มค่ะ
ฝนตก
ชวนเล่นบ่อยแหม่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 
ตู้ม
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณกนพ เลี้ยง ก็เดี๋ยวส่งก๋วยเตี๋ยวไปให้ แล้วก็ส่งส้มตำไปให้ เลี้ยงข้าวหนึ่งวัน มื้อเช้า มื้อเช้าเป็น ส้มตำ มื้อกลางวันเป็นก๋วยเตี๋ยว มื้อเย็นเป็นข้าวเหนียว <laughs> นี่ไงเธอไม่ต้องเสียตังค์กินข้าวเลย ฉันส่งข้าวไปให้ <laughs> อ่าพี่ปัมมี่ขอบคุณค่ะ ได้ข้าวหนึ่งวันไปเลย ค่ะ สองเดือนที่ เอ็น เอ็น เดี๋ยวก่อนปกติ อุ๊ยพี่ปัมมี่จริงเหรอคะ ไลฟ์คู่ ต้องเลี้ยง เอ็ม วี พี ทุกคน <laughs> พี่มิวมิว หนูบอกแล้วว่าทุกคนต้องมาที่ร้าน ใช่พี่เอ๋ตึงมากชนจอ เธอเธอต้องพิมพ์ต่อรอง เธอต้องต่อรองพี่ๆเขาบอกว่าถ้าอยากเห็นชนจอต้องส่งยูนี้ให้ฉัน เธอบอกพี่ๆเขาไปพิมพ์บอกพี่ๆเขาไปบอกว่าถ้าอยากเห็นชนจอยูนี้ต้องลงห้องฉันอย่างนี้ ร้านอยู่ไหนวงสว่างค่ะพี่ปุกกี้ วงสว่างค่ะวงสว่าง ใช่เธอถึงจะขึ้นมาชนจอด้วยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยากเห็นชนจอโลกส่งยูนี้ให้ ดีมาก วงสว่างสิบเก้าใช่ค่ะใช่ค่ะ เอ้ได้เป็นโอกาสง่ายๆนะ มิดอีกแล้วห้องเราพี่ฝนสวัสดีค่ะ สอนมิตร รอถูกหวยก่อน ชวนเป็นมิตร <laughs> จะหนีก่อนแล้ว ใช่ เธอหนีไปเลย
ดำดิ่งสู่โลกแห่งเสียงดนตรีด้วยพรีเมียม
เติมในเว็บ
สำรวจแคตตาล็อกเพลงนับล้านได้โดยไม่มีโฆษณามากวนใจ
ฉันบอกแล้วว่าให้เติมในเว็บ
หรือดาวน์โหลดเพลย์ลิสต์เพื่อฟังได้ทุกที่ก็ไม่มีปัญหา
ถูกกว่าเยอะ
อีกทั้งยังเล่นเพลงโปรดตามลำดับเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม
ขอบคุณใจส้มค่ะ นึกไม่เห็นออกเลยอ่ะ พูดตอนไหน พี่คุณขอบคุณค่ะ
แม้ว่าเขาจะทิ้งเธอไปหัวใจเธอมีแต่เขา
พูดตอนไหนนะ
รู้ว่ามันต้องใช้ เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอและรอให้เรารักกัน
มันจะตีกันหน้าไลฟ์ค่ะพี่พี่
ลืมไม่ได้ จำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอเป็นความจำแล้วกัน
ไม่นะพี่ต้อย ตีกันได้
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป
พี่เล็กขอบคุณใจส้มค่ะ ทานแล้วค่ะ ทานแล้วค่ะ
แค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป
นี่ฮาว พี่นนโมสวัสดีค่ะ
ขอต้องเต็มใจให้เธอ
พี่เคเคสวัสดีค่ะ พี่อีคิวขอบคุณค่ะ
ฉันก็หวังลึกๆในใจว่าเธอจะเก็บไปคิด
สอน เธอไลฟ์ไม่เป็นเหรอ ทำไมคนในห้อง
คงไม่เป็นแค่ฝันลอยลมสัก
ไลฟ์ไม่เป็นเหรอ <laughs> ทางนี้จะ
คง ได้
นอนพี่มนา
ใจเธอสบายก็พอ
ไม่เป็นไม่เคยเห็นไลฟ์
ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอ
ใช่ใช่เดี๋ยวไปหาน้องเดี๋ยวไปหาน้อง
ที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่
น่าจะไม่ได้ไลฟ์ห้องตัวเองหรือเปล่า
ให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจ ขอตามเต็มใจ
อ่าอ่าน่าจะไลฟ์ช่องตัวเองไม่เป็นหรอก อืม แต่ว่าแต่ว่าถ้าไม่เคยไลฟ์ช่องตัวเองอะ ตามไลฟ์อยู่ แต่ว่าถ้าไม่เคยไลฟ์ช่องตัวเองอะที่สามไม่แน่ใจว่ามัน มันเหมือนกับว่ามันจะยังชนจอกับเพื่อนไม่ได้หรือเปล่า ใช่ไหม มันต้องเก็บชั่วโมงก่อนป่ะพี่แม็ก มันเหมือนกับว่าถ้าไลฟ์ครั้งแรกมันต้องเก็บชั่วโมงก่อน มันยังชนจอกับเพื่อนหรือว่ากับคนอื่นไม่ได้ค่ะ เนาะต้องสามวัน ใช่ใช่ ต้องไลฟ์แบบปกติก่อนสามวัน ไม่ได้ไม่ได้ยังชนจอกับเพื่อนไม่ได้ ต้องไลฟ์เองปกติก่อนค่ะ อ่ะไปหาน้องก่อนนะ สวัสดีค่ะ ห้อยจอได้ กว่าจะวันเกิด กว่าจะวันเกิดคุณเขาที่สาจะยังไลฟ์ TikTok อยู่หรือเปล่ายังไม่รู้เลย พี่นาริส พี่ตาลขอบคุณค่ะ พี่หนูน้อยสวัสดีค่ะ ไม่รู้ ไม่รู้ ทุกคนเริ่มเป็น ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ทำไมวันนี้ทุกคนพร้อมใจกันขอเพลงนี้ล่ะ เธอมันติดกลอง ติดกลองก็คือว่า คนจะมองไม่เห็นคอมเมนต์เธอ เข้าใจบอฉันน่ะเห็น แต่ว่าคนในห้องอาจจะไม่เห็น พี่มะลิพี่อ้อยขอบคุณใจส้มค่ะ อะไรมัทฉะ คืออะไรมัทฉะกับนภัทรหมายถึงว่าอะไร ฮะ ก็ต้องมัทฉะสิ ให้เลือกเหรอ ถามเร็วตอบเร็ว มัทฉะเธอ ไปนอน เจ้าของแบรนด์ต้องได้เห็นเนาะพี่แนทเนาะ จริงจริงจริง
ขอบคุณสับเพชรส้มค่ะทุกคน แต่ตอนนี้แต้มเราคูณสองอยู่นะ Well thank you
เอาผมเนี่ย
ฮะลุง
ฮะ
เอาล่ะ
อ๋อโอเค เราอยู่ด้วยกันใช่ไหม
เราอยู่ด้วยกันดีหมวย
ไหมพี่เชื่อว่าไหมมี
ลุงลุงช่วงนี้ช่วงนี้
เชื่อว่าพี่เอ๋ทำได้ พี่เอ๋ช่วยด้วยนะ
เปล่า อันนี้ใช้
ตอนนี้ยังอ่อนแรงอยู่แต่ว่าพี่เอ๋ทำได้
แซวแซว
ฮัลโหล กลับมาแล้ว
เรามีเหรียญไหม
ขอบคุณก้อยมากครับ พวกเราทุกคน
เหรียญเราไม่มีเลย
เราต้องสู้แล้ว คูณสาม triple triple
พี่นา
ลุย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 
ยืน
ตอนนี้ในห้อง
ลุยกันเลย triple triple
ขอบคุณนะคะ
เออ
ขอบคุณสำหรับปาวานค่ะคุณกระพอ
เปิดแล้วแม่เปิดแล้ว
เยี่ยมมอนขอบคุณค่ะ
ครับพี่คิมขอบคุณครับ
รู้งานแล้วรู้เวลาเออใช่นานๆทีเขาจะรู้เวลาเนาะว่าต้องส่งตอนคูณ
มาเลย
อ๋อเออใช่เมื่อกี้มันมีแถบ
เราไม่ใช่หมูต่อแป๊บนึงเธอเราก็ดารา
เล่นเป็นน่าน่าจะยังไม่รู้
เลิกได้
พี่แม่หนูว่าน่าจะยังไม่รู้
คะแนนมาด้วยค่ะ
เอ๋กำลังแชร์
ไม่ว่าจะเป็น
แชร์หาใครอ่ะพี่จีบพี่
มา
ไปไปเหล่มาใช่ไหมอ้าวอันดับสองช็อตอยู่
อันดับสองใคร
อันดับสองช็อต
ใครโดนใครโดน
อยู่พี่จีบบุญจีบช็อตอยู่
ทานแล้วค่ะพี่นุ่มทานแล้ว
ดีเลยใช้ค้อนไปเลยค่ะ
บุญจีบไฟฟ้าช็อต
ขอบคุณ
เพราะว่า ค้อนเราจะไม่ใช้พรุ่งนี้นะ
ไฟฟ้าช็อตบุญจีบอยู่
เราไม่ใช้
ขอบคุณค่ะ
พี่พีเอ็ม
คุณเอมเราได้เราได้นวมอีกอันแล้ว
ฮะ ใช่
คิม
เราแพ้จ้า
เป็นสองอันใช่ไหม
พี่เป็ดขอบคุณครับ
นวมมานะตอนเนี้ย
เอาใหม่
ดีเนาะเหมือนมาเก็บการ์ดตรงนี้เลย
พี่จีบเอาใหม่
เราร้อนปาก
แป๋วเอาใหม่ต้องลุยแล้วต้องลุยแล้ว
เธอ เธอ เธอพิมพ์คำนี้ไม่ได้จ้ะมันโดนกรองมันติดกรอง
พี่โยจี้สวัสดีค่ะชิ้นแรกคูณสาม
เกมนี้เอาใหม่เร็วคูณสามเร็วคูณสามเธอต้องส่งตอนนี้
พี่จีบเฮ้ยให้เขาปาดดิให้เขาปาดดิใครเรียกพวกเรา
ปาดไวมากใช่
ใช่เมื่อกี้ปาดไวมาก
คุณเอมมีมีการ์ดสองอันแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่เต้ยขอบคุณ
triple triple ทุกคนไปแล้วเอาให้ปาดไม่ได้เอาให้ปาดไม่ได้อะเพื่อน
ขอบคุณนะคะ
มีใครอยู่บ้างเนี่ย
ขอบคุณสำหรับ
เอาให้ปาดไม่ได้เอาให้ปาด
นี่นั่นเนี่ย พี่ออมพี่กาลิตาขอบคุณ
ไป แล้วแป๋วขอบคุณจ้า
ค่ะ
โอ้ย
ทุกคน
เฮ้ยเมื่อกี้เขาก็แบบนี้นะเขา
กดดันมากอ้าวเธอก็เมื่อกี้เธอโดนปาดตอนจบไงอืม
รอ challenge บ้างรอ challenge บ้าง
เธอต้องรอเธอ
ตามนีน่ามาหน่อยเร็วนีน่าอยู่ไหม
ต้องรอคูณ
แม่ ไปบุคคลตามนีน่าหน่อยเร็ว
ใช่ ก็เธอเล่นไม่เป็น
อากองหวัดดีจ้าใจส้มได้ไหมอากอง
น้องมาลีสวัสดีค่ะ
อากอง
ไม่รู้หมวยไม่รู้เอามีเหรออ๋อหมวยมี
มา
ลุง
เรียกใครมาส่งนวมก่อนเนี่ย
มีนวมแล้ว
ลุยไปหน่อยลุยไปหน่อย
นวม
อันนั้นเขานำไปแล้ว
พี่ปอ
ลุยไปหน่อยสองนาทีมีนวมอยู่
ขอบคุณค่ะ พี่กุ๊กกี้ขอบคุณค่ะ
ใหญ่โห
อุ๊ย
เฮ้ย
เยี่ยมมากพี่
หุยเราโดนนำแล้ว
การ์ดต้องออก
เกมนี้ถ้าแพ้กลับเรียกด่วนแล้วนะพี่เจม
พี่ติงตังขอบคุณค่ะ
ชอบฉันก็พูด
ลุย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 พวกเราลุยแล้ว
ห้าสิบวิ
ทุกคนห้าสิบวิลุยหน่อยแล้ว
ไม่รู้จะเสียงเล้าใจยังไงแล้ว
แพ้เกมนี้ห้ามแพ้
พี่ต้อยขอบคุณค่ะ
มุกกี้ขอบคุณครับพี่ชัยโชคมาแล้วพี่จีพี่แป๋วช่วยกันหน่อยแล้ว
ฉันต้องตะโกนเหรอ
ตะโกนแล้ว
อีกตายพี่พรขอบคุณค่ะ
อ๋อนี่หมดเวลาเหรออีกตั้งสามสิบวิ
สามสิบวิ
โอเคหวังว่านวมจะเราจะได้นวมอีกนะ
สามสิบวิพี่น้องซันชัยขอบคุณค่ะ
มีนวมอีกไหม
มีนวมไหมมีนวมไหมเฮ้ยเขาไม่นวม
พี่น้ำมนต์ขอบคุณ
นวมมา
อ่ะเรามี
ค่ะ
อีกแล้ว
ไหม
เราไม่มีอ่ะ
นวมรัวๆมาก
มีหมอกไหม
โอ้ย เออแป๋วขอบคุณ
อุ้ย
นวมคืออะไรมันต้องชนะก่อนถึงได้นวม
จ้า
เอาไป
ห้าวิห้าวิห้าวิ
ใช่ต้องชนะก่อนพี่ปาร์ตี้
พี่ซันชัยพี่ป๊อปขอบคุณค่ะ
ไปแล้ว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 ไป
เลยนะคะ
นิดเดียว
แล้วไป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 แล้ว
พี่ต้อยขอบคุณค่ะ นิดเดียวนิดเดียว โอ้ยจะบ้า
โอ้ ย
ขอบคุณนะคะคุณ
พี่เนมพี่น้อง
เชียวเชียว
กัน
ขอบคุณ
เชียว
เกียรติ
ค่ะ
นิดเดียว
พี่เอกกี้ไลออน
เดี๋ยวขอดูนี้ได้ไหมเธอ
โอ้
ห้องฉันไม่ได้นอน
เฮ้ยไม่ได้ดู
มีพี่ชนมาส่งร่วม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับแป๋วพี่
ตอนนี้คือหนึ่งหนึ่งนะคะทุกคน
คุณกนภาพี่
จีบพี่นิว
ต่อไป challenge
แพทพี่เก๋พี่ต้อยพี่ดาวประกายพี่ติงต่างพี่โกกีพี่ปอมพี่เนมน้องสัญชัย
ปาร์ตี้พี่ซีน มุกกี้พี่ทีเอ็มพี่ชัยโชคพี่อากองคนน่ารักขอบคุณครับ เฮ้ยหนึ่งหนึ่งละหนึ่งหนึ่งแล้วแต่ไม่ได้นวมเฉยเลยอ่ะ
หนึ่งหนึ่งละ
ไม่ได้นวมลุงห้องหมวยไม่มีนวมแล้ว
เออเหมือนกันเลยอ่ะเฮ้ยเราคูณสามก่อนเราไม่มีนวมเราต้องเอา
ของเราทุกคน
อ่ะไม่มีไม่มีนวมแล้วเราต้องคูณตอนนี้อะเนาะ
คูณก่อนตอนเนี้ย
อุ๊ยคุณเคเจ
ต้อง
ต้องชิ้นแรกเท่านั้นค่ะ
ขอบคุณนะคะที่โยนเหรียญมาให้ทุกคนอย่าลืมเก็บนะ
เราต้องเอาตอนนี้แหละคูณสามตอนนี้แหละทุกคน
เหรียญที่คุณ
โอ้
พูดไม่ทัน
หาฮีไม่เจอ
คุณตั้ม
พี่ต้อยพี่ลุงพี่หมิวพี่
หรอ
โอ้พี่คูณสองนะตอนนี้
พีพี่อลีขอบคุณค่ะ
มีอยู่นะแม่มีอยู่นะผมยังมีอยู่เลย
ค่ะ
พี่จี๊บพี่จี๊บเอาแน่มาแล้วมา
เออ
โอ้ก็มาแล้วอุ้ยแต่พี่แรงมาก
แล้ว มาแล้ว โอ้ย
สบายละโอ้
โอ้โหใครวะเนี่ย
โอ้ my god
หนูไม่มีสีชมพูแล้ว
โอ้โหเอะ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 
เอ๊ะพี่โหดมาก
พี่เอะ โอ้โหพี่เอะนี่ยังแรงเลย
พี่ซันชา
แรงมาก
ทุกคน
อ้อน
ฮะชวนตีแบด
ขอบคุณนะ
รอ challenge ก่อน
จะมีไหมเนี่ย challenge เนี่ย
ไม่แน่ไม่แน่
เออแต่ว่านะคะพี่ก็ให้เก็บนะคะ คะแนนตุ้มตามกันมากเลยช่วงเนี้ย
เอาค่าตัวงานเธอค่าตัวงานเมื่อวานเหรอเนี่ยปาวาน <laughs> ขอบคุณค่ะ ของขวัญรัวแบบนี้บ่นยาว
มุกกี้ขอบคุณครับพี่จีบสู้เขากี้ใจส้มได้ไหมมุกกี้
อ่ะ
อนันต
สามนาทีแล้ว
ฮะ
ปัจจิเย
รอลุ้น challenge กันรอลุ้น challenge กัน
อปติเท เทนะ
ขอ
รอลุ้น
อปัจ
เสียงทิ
challenge
จิยา
สา
อปติเทเทคือท่องคาถาก่อน
สู้ไม่ไหวเสียงสู้ไม่ไหวต้อง
เฮ้ย
ขอมีส่วน
ใช้เสียงลุง
challenge มา
ตามนะคะทุกคน
ช่วย
แล้ว
พี่สมบัติสวัสดีค่ะ
อุ้ยรอบนี้มี challenge รอบนี้มี challenge
เฮ้ยมี challenge แล้วเอาให้ได้นะเอาให้ได้นะ
เออมาสักที challenge
จะได้คูณสองเพราะเราไม่มีนวม
ทุกคนคะ
มุกกี้หวัดดีค่ะมุก
พี่ติงต่างพี่พีขอบคุณค่ะ
เอา challenge ให้ได้นะเพื่อนๆจ๋า
challenge challenge ค่ะ
ทำยังไงเหรอขอดูก่อนรอ challenge แป๊บหนึ่ง
popular vote นะคนละร้อยอันนะคะ
อ่ะสิบแปดคน
เฮ้ยสิบแปดคนเอง
โอ้ขอบคุณที่เฟซ
เองเธอไม่ต้องทำอะไรเธอรอ challenge ก่อน
ได้อยู่ได้อยู่ห้องเรา
แล้วเดี๋ยวคูณคะแนนคูณค่อยส่ง
เอาเอาคอมเฟส Oh my god โอเค
Thank you very much so much
พี่จีบลุยนะพี่ double แล้วโอกาสมา
รอหนูแป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวรอ
แล้ว
รอหนูแป๊บหนึ่งนะคะ
อุ๊ยอุ๊ยนวมมาอีกแล้ว
เธออย่าลืมเก็บกล่องนะ
โอกาสมาแล้วโอกาสไล่มาแล้ว
คนอย่าลืมเก็บกล่องจะ
รอหนูแป๊บหนึ่ง
พี่
คน
นะคะ
ขอปาวานสักตัวปาวานสักตัวหนึ่ง
ที่นวมอย่าง
ปิดไหมคะ
เฮ้ยกันไปเร็วกันส่งตอนนี้เร็วกัน
แรงมากเลยอะตัวคนไม่ได้พกอะ เนี่ย
เร็ว
พี่ดูอีกไหม
พี่จีบพี่จีบพูดอยู่ แป๊ว
โอ้ขอบคุณค่ะ
แป๊วพูดอยู่เฮ้ย
โอ้โหคะแนนมาทั้งนวมทั้ง booster
เดี๋ยวรู้เหินแล้ว
หน่วงมากเลยอ่ะ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
วันนี้ต้องให้พี่เอ๋แบก
นิดเดียว
โหไม่นิดแล้วเนี่ย
ฉันดีกว่า
พี่คะขอบคุณค่ะพี่ติ๊งต่างขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอ
ไม่มีนวม
ต้องการอะไร
ค่ะ
ไปมากกว่า
พี่พีขอบคุณค่ะ
เธอฉัน
ชอบการวิวของลุง โอ้
Thank you
ไม่
โอ้
ดีกว่า
ค่ะ
ไม่มีนวม
นวมเราติดติดตัวของอาชีพเลย
ใช่
โอ้โห
ฮะ ใช่เธอห้องห้องฉันมันไม่มีนวมไงมาหาอะไรเรา
ห้าสิบวิ
พี่ชนสามสิบวิขอดูมี
ยิงสดไปเลยกันยิงสดส่งสิงโตกันด้วย สิงโตสิงโต
มันไม่มีนวมมันก็เลยไม่มีโคนไง
ส่งสิงโตไป
พอแล้ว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 เธอ
เก่ง
ใช่
พี่ชนสามสิบวิขอนวมค่ะ
สามสิบวิ
หรอ
ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้
อะไรแล้ว มาไลเราอ่ะพี่โนมพี่ชน
นี่ต้องตัวนี้ ขอบคุณพี่เพชรนะ
ฮะ
ยังไม่ทันพี่ชนนวมมาค่ะ
เออ
รอกันค่ะ
นี่
ยี่สิบวิ
พอแล้วพอแล้วไม่มีนวมไม่ต้องสู้ไม่มีนวมไม่ต้องสู้
โหนวมเยอะมากเลยพี่เอ๋อะ
ขอบคุณค่ะเออไม่มีห้องหวยออกยากมาก
เหมือนกันเลยหมด
เราต้องเก็บนวมไว้สำหรับพรุ่งนี้เนาะ
มันไม่ออก
นวมเยอะมากใช่อุ้ย สิบคะแนนด้วย
ค่ะ
เจ็ดวิ
พี่ภากรขอบคุณค่ะ
นวม
เอ๊ะดูแต่ไม่ต้องสู้แล้ว
โอ้
คนเราจะได้
ย
ค่ะ
นวมออกไหมเนี่ย
หมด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 
สวัสดีค่
อะไร
อุ้ยคุณเอ็
ะ
ครับ
ม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
พี่สลาสวัสดีค่ะ
พี่จีบขอบคุณครับมุกกี้ครับ
คุณเอ็ม
ขอบคุณค่ะ
ยู กิตูนยูกิตูนขอบคุณครับพี่เหน่งครับยายวาย
ดีมากเราได้นวมเพิ่มนะคุณเอ็มได้สอง
อ้าว thank you
ร้ายพี่แอดพี่ชูหวานพี่ดิม
อันนี้
ขอบคุณ
แม่บุญทึก
ขอบคุณคุณเอ็ม
พี่เกิดขอบคุณครับ
คุณกันนภัทร
ไม่มีอะไรเข้า
สองสามนะคะ
เอ้
พี่ต้อยพี่แพรพี่ดาวประกายพี่โกกี้
ย
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ